สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมสินค้าดีๆ รุ่นเก่าเก็บหายากนะครับผมเป็นคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ สิบสี่ แรงนะครับ นะครับสินค้า เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านหน้าครับทีนี้ Thunder X นะครับ รับประกัน สาม ปีเต็มครับผม สิบสี่ แรง นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สอง เครื่องนะครับ นี่ครับ อีกเครื่องหนึ่ง ครับเหลืออยู่สองเครื่องสุดท้ายนะครับ น่าจะเหลือสองเครื่องสุดท้ายในประเทศไทยแล้วนะครับ ตัวนี้ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธร ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆแถวร้านผมก็เข้ามาชมสินค้าได้นะครับ หรือว่าสามารถโทรสั่งจองได้ ทางร้านจะส่งทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางส่งทั่วไทยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้เราก็ไปส่งให้เองถึงหน้าบ้านนะครับ ราคาก็อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมจัดส่งครับผม ถ้าสนใจก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ นี่นะครับสองเหลือสองเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับ อาร์ ที ครับ วันนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปดีๆเข้ามานำเสนอครับ ทางร้านก็ จะ หาสิ่งดีๆนะครับผมมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ